สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูชันโรงอีตาม่านะครับผม ชันโรงอีตาม่า นะครับ นี่ครับผม เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่หากินเก่งนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ผมจะเปิดจำหน่ายนะครับเปิดให้ เกษตรกรได้ นำไปเลี้ยงนะครับผม คือผมจะเปิดแค่50ลังนะครับผมรอบที่แล้วผมเปิด ชันโรงปากหมู30ลังนะครับหมดเกลี้ยงนะครับผมแล้วก็รอบนี้นะครับจะเป็นชันโรงอีตาม่านะครับอีตาม่า ไอ้ลังนี้ไอ้2ลังนี้ผมเพิ่งแยกนะครับผมเพิ่งขยายนะครับ แล้วก็เลยจะมีลังที่คือลังที่ส่งให้ลูกค้าจะเป็นลังที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ถึงเพิ่งแยกขยาย ไข่เต็มแน่ครับผม แล้วก็ เปิด จำหน่ายแค่50ลังเท่านั้นนะครับ50ลังเท่านั้น แล้วก็ชันโรงอีตาม่าเป็นชันโรงที่หากินค่อนข้างเก่งนะครับผม ผสมเกสรเก็บน้ำหวานนี่ค่อนข้างจะไวมากนะครับผม ชันโรงอีตาม่าเปิดจำหน่ายแค่50ลังครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้นะครับผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้แยกขยายนะครับผมฝนมันตกเยอะแล้วไม่ค่อยได้แยกนะครับผมไอ้ท่านที่เห็นชั้นล่างก็คือเป็นชั้นที่เก็บไข่นะครับชั้นบนคือชั้นที่ชั้นถาดข้างบนนี่ก็คือเป็น ที่เก็บน้ำหวานนะครับ เขาก็จะ ทำงานของเขาเรื่อยๆทั้งวันนะครับผม ชันโรงส่วนมากนี่จะทำงานตั้งแต่ <laughs> เอาจริงนะได้เป็นอิตามานะครับ ตี 5ผม คือแบบเขาออกแล้วนะครับเขาเริ่มมาออหน้ารังแล้ว แล้วก็จะบินออกหากินแหละ กลับทีเดียว ทำอย่างนี้คือขนเข้าขนออกเก็บอาหารเนี่ยตั้งแต่เช้ายัน6 โมงเย็นนะครับ นี่ครับข้างบนก็มีถาดน้ำหวานนะครับ เนี่ยลูกค้าสั่งไปเราก็จะให้แบบนี้ไปนะครับ เป็นรัง2ชั้นนะครับเก็บน้ำหวานข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็เป็นที่เก็บไข่เขานะครับ เด็กผมยังวางนี่เลย ผมวาง เนี่ยเราไปตำขาตั้งเราก็ ใช้โต๊ะใช้เก้าอี้ใช้โต๊ะอะไรก็ได้นะครับวางแล้วก็ เอาเข้าไปวางได้เลยนะครับผมแต่ผมขอแนะนำว่า พยายามอย่าให้โดนแดดจัดนะครับผมหรือ ให้ดีเราเอาไปไว้ บริเวณ ที่ร่มๆจริงๆนะครับผมไม่โดนแดดเลยก็ดีก็ยังก็ดีนะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องมี ทิศทางที่ว่าเขาจะออกไปหาอาหารด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเอาไปวางที่ ทึบที่ร่มแล้วก็แบบไม่มีทิศทางให้เขาออกไปหาอาหารออกหากินนะครับผมก็เอ็นดูเขานะครับผม นี่นะครับชันโรงอีตาม่าครับสายพันธุ์อีตาม่า ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปิดจำหน่าย50ลังนะครับผม50ลัง ท่านใดสนใจก็ ทักมาได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ ให้เกษตรกรที่สนใจนะครับ อีตาม่าที่จริงในสวนเนี่ยมันมี หลายรังนะครับ <laughs> เยอะอยู่ แต่ว่าอันนี้ผมเปิดแค่50ลังนะครับโอเคนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ